สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Phoops Channel นะครับ ผม Mr. Phoops นะครับ ผมจบจาก University of Cambridge AI Engineering นะครับผม ผมสอบ IELTS มา 14 ครั้งนะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งอังกฤษที่ฝึกภาษาอังกฤษจนกระทั่งได้ IELTS 8 นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาใน topic content ที่ว่าจะสอบ IELTS อย่าท่องคำศัพท์นะครับผม โอเคครับผม หลายคนเนี่ยที่ไปเรียนกับคุณครูต่างๆนะครับ เขาก็จะขายเป็นแบบ vocab ท่องศัพท์ใช่ไหมครับผม คราวนี้ผม แนะนำนะครับผมบอกเลยนะครับ การท่องศัพท์นะผมก็คนหนึ่งอ่ะ ผมก็เคยไปเรียนกับคุณครูพวกนี้ใช่ไหม อย่าผมไม่ได้ไปด่าใครเป็นพิเศษนะครับผม แต่ว่า basically คือ การที่เราไปท่องศัพท์อะ เราท่องศัพท์แล้วเราก็เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผม หลายคำเป็นร้อยคำนะครับผม มันไม่ได้ช่วยให้ทำให้ IELTS คะแนนมากขึ้นนะครับผม เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเราใช้ไม่เป็นอยู่ดี นะครับ IELTS Writing อย่างนี้ สมมุติว่าผมมีคำศัพท์ที่สุดสุดยอดมากเลย ผมมีคำศัพท์ เช่น มีคำว่าsignificant แล้วกัน significant แปลว่า สำคัญนะครับผม แปลว่าสำคัญ เป็นคำศัพท์ที่โอเค ก็ไม่ได้ยากมาก แต่ก็ สมมุติว่าเป็นคำศัพท์ที่ผมท่องมาแล้วกันครับ significant นะ ผมใช้ไม่เป็นเลย ผมรู้ว่ามันแปลว่าสำคัญ โอเค แล้วไง ผมสอบ IELTS Writing อยู่ task 1 task 2 ผมจะใช้ยังไง ฮะ ผมจะใช้ยังไง ใช้ไม่ได้นะครับผม ถึงเรารู้ความหมาย เรารู้ว่าศัพท์นั้นมันเขียนยังไงนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่ท่องศัพท์ แต่เป็นการ อะไรครับ อ่าน sentence ของ writing ที่มันได้คะแนนเยอะๆนะครับผม แล้วพยายามใช้ sentence นั้นกับ writing ของเรา apply sentence นั้นเข้ากับ writing ของเรานะครับผม ไม่ใช่เป็นการท่องศัพท์ แต่เป็นการ อ่าน IELTS writing example ที่ได้คะแนนดีๆนะครับผม แล้วพยายามเขียน sentence ที่เขาเขียนเนี่ยมาใน writing ของเรานะครับผม พยายามดูว่าเขาเขียนยังไงคำศัพท์ตรงนี้มันใช้ยังไง มันเขียนยังไง copy วิธีการใช้คำศัพท์ตรงนั้นมานะครับ copy วิธีการเขียนรูปประโยคแบบนั้นมานะครับผมคำศัพท์ที่ผมให้ไปใน IELTS Writing Task 2 ของผมเนี่ย ผมไม่ได้ให้คำศัพท์อย่างเดียวให้ไปท่อง ผมให้พวกมึงเนี่ย เอาผมให้รูปประโยคตัวอย่างไปด้วยนะครับ เอาไป apply ใช้กับwriting ตัวเอง โดยการเอารูปประโยคผมไปเขียนนะครับ โดยมันก็จะเป็นการใช้คำศัพท์นั้นโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปท่องนะครับผม เขียนบ่อยๆ apply ประโยค จาก IELTS Writing ที่มันได้คะแนนเยอะๆ ได้ 7 ได้ 6.5 ได้ 7.5 เนี่ย ใน writing ของเราเพื่อที่จะพัฒนา writing นะครับผม เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าท่องศัพท์ ให้อ่านแล้วก็ copy การใช้รูปประโยค นะครับผม โอเค และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม การท่องศัพท์ไม่ได้ช่วยให้คะแนนมากขึ้นนะครับผม โอเคเนาะสำหรับ reading เหมือนกันนะครับ reading เหมือนกัน เรามีคำศัพท์ที่ดีอ่ะแน่นอนมันอ่านมันก็จะอ่านดีขึ้น แต่เราไปท่องเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยมันเสียเวลาแล้วมันไม่ได้ช่วยให้คะแนนเราเพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ สิ่งสำคัญของ reading คือเราต้องมีเทคนิคที่ถูกต้อง และการที่เราจะเพิ่มคะแนน reading ได้จริง ๆ ไม่ใช่เราท่องศัพท์นะครับ เราต้องทำ reading บ่อยๆนะครับ เอาเวลาที่พวกมึงท่องศัพท์เนี่ยไปทำ practice ให้มันมากขึ้นนะกูการันตีว่าคะแนนพวกมึงจะเพิ่มขึ้นกว่าการไปท่องศัพท์นะครับผม โอเคนะ โอเค เพราะนั้นขอบคุณสำหรับคลิปสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม ถ้าใครอยากเรียนกับผมก็ 990 บาทต่อ skill นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Mr.Phoops นะครับคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มีทุกวันนะครับผม เจอกันคลิปหน้า โอเค bye bye